ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ โฆษชุณหนันท์ รองคณบดี และศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ แพทย์หญิง ผาสุข มหันคานุเคราะห์ หัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์ ร่วมหารือและรับฟังความคิดเห็นจากชาวอำเภอสารภีนำโดยคุณเลยศพุทธชิโนรสกุลในอำเภอสารภี พร้อมกับผู้นำชุมชนสำหรับโครงการบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่ครูผู้ไร้ลมหายใจเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดปากกอง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่